สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พี่น้องอยู่ YouTube ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศลาวเวียงจันทน์ เวียงจันทน์เป็น แขวง ของเมืองหลวงเนาะ เมืองหลวงของประเทศลาวก็คือเวียงจันทน์นะคะทุกคน นี่ก็เป็นร้านอาหารอยู่ แม่น้ำโขงนะคะ อยู่ ริมตะพังแม่น้ำโขงนะคะ <laughs> ชื่อนาคานะคะ นาคาโบท คือเป็นเรือเนาะ เรือ เรือที่น้ำลงแล้วแบบ มัน <laughs> มันเรือมันเรือแบบเรือข้างโคกนะพี่น้อง <laughs> ความหมายก็คือเรือข้างโคกเนาะ คือแบบน้ำบก คือตอนนี้ต้องเดินลงบันไดนะคะ และถ่ายวิดีโอด้วยก็กลัวตกนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพามาดูนะ จะพามาดูความสวยงามนะคะทุกคน ความสวยงามของร้านอาหารเนาะ คือไฟแสงสีนะคะ ปกติก็ ของร้านอาหารที่สวยงาม อาหารก็จะแพงเป็นปกตินะคะทุกคน <laughs> เป็นปกติเพราะว่าเขาจะขายอาหาร ไปตามบรรยากาศของธรรมชาติเนาะ ขายเอาอะไร ขายเอาวิวเนาะทุกคน แต่หวึงว่า คงจะสวยแต่กลางคืนนะคะทุกคน เพราะว่า เรามองลงมาจากบนเรือเนาะ จะเห็นไฟแสงสี แบบสวยงามมากนะคะทุกคน ถ้าเด็กๆมาก็จะแบบโอ๊ยตื่นตาตื่นใจนะคะกับไฟแสงสีนะคะทุกคน คือมันมันสวยงามสวยจริงๆเนาะ คือหวึงจะต้องอัดเสียงนะคะทุกคน เพราะว่า เสียงดนตรีของเพลงต่างประเทศเนาะ เพลงสากลคือแบบดังมากนะคะทุกคน ดังแฮงหลายก็เลยแบบมาอัดเอาเป็นเสียงเนาะ ร้านอาหารนี้คือจะแบบมันอยู่ มันอยู่ในน้ำของเนาะ ถ้ามีฝนตกหนักเนี่ยจักหน่อยก็คิดว่าบางทีมันอาจจะท่วมเนาะ <laughs> มันอยู่ มันอยู่ดอนนะพี่น้อง มันอยู่ดอนเนาะ มันอยู่ดอนแบบเป็นเกาะ อ่า ดินทรายประมาณนี้เนาะ มาถ่ายเอาภาพบรรยากาศแบบสวยอหลีเนี่ย สวยงามเลยพี่น้อง ถ้าฝนตกนี่ก็คงแบบ อืม คงสิบ่มีบ่อนอยู่เด้อทุกคน อันนี้ก็เลยแบบ เออ มาถ่ายเอาบรรยากาศนะคะ มาถ่ายเอาบรรยากาศ ของเมืองเวียงจันทน์ เมืองเวียงจันทน์ประเทศลาว สวยงามหลาย งาม ร้านอาหารอยู่ริมฝั่งโขง อยู่ อ่า ทางเวียงจันทน์ก็ สิหลายเด้ก็จะเยอะแยะนะทุกคนหลายๆก็คือคำว่าเยอะแยะนะคะทุกคน <laughs> คือแบบตอนนี้คือ คนก็กลับบ้านนะคะทุกคนทานอาหารเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะ ตอนอาหารมาแล้วก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ <laughs> ทุกคน คืออาหารมาก็จะกินกินกินนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านนะคะอิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆก็แบบเออกลับบ้านกลับบ้านนะคะอิ่มแล้วอิ่มแล้ว <laughs> ได้บรรยากาศนะคะมาสูดเอาบรรยากาศ ที่ร้านอาหาร ร้านอาหารนาคาโบ๊ทนะคะ คือเรือนาคานะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่แวะมารับชมและก็ติดตามช่องหวึ่ง บี เค Channel นะคะ ตอนนี้ก็ได้มาเที่ยวที่ประเทศลาวก็จะจัดเอาบรรยากาศที่ไหนสวยๆงามๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับการเสียเวลาของพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเสียสละเวลามาดูคลิปให้นะคะขอบใจหลายๆเด้อขอบคุณมากนะคะขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆ พ่อป้าแม่อา น้าบ่าวน้าสาวนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้หวึ่ง บี เค Channel นะคะทุกคน ก็ถ้ามีอะไรก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คืออ่า <laughs> บางทีทำคลิปไปบางทีเราก็ จะพูดเนาะเป็นบางคลิปของหวึงนะคะบางทีเราอาจจะเห็นอะไรที่แบบมันตื่นตาแปลกหูแปลกตาแล้วก็อยากจะถ่ายเอาบรรยากาศมาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะเพื่อให้ได้รับชมกันเนาะว่า แต่ละประเทศมันเป็นยังไงนะคะนี่ก็เป็นอีก มุมหนึ่งของหวึงนะคะ